ขอให้โชคดีครับตระกูลหอมหนึ่งสองสามปล่อยครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกองไปสู้ขู่สุขคนครับพ่อกับช่องค่ายตระกูลหอม อีกคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้ จูดบั้งไฟคือเก่าแหละครับ หกหุ่น ทอฝ่ากับทอ ทอเลียงมามื้อนี้
ลองมาเชิญทอนั้น ท่อตัวนี้เหมาะกับ สร้างที่มือหัวแห้งๆครับ มันหนาอีดี แต่ว่า มีแต่มีครับมือนี้
นี่
เอียง หูเอียงนี่เบียดท่อเลยเหรอจังหวัดเบียดท่อเลย
อุ้ยรักแต่ไม่ล่างกันเลย สังเกต
สร้างปิง
หูเอียงมาเพิ่นมาเอามามันได้พันได้หรือไหม
เอาละ ไว้ล่าง ดูมันลำไรมัน
เนี่ย
งอกงอกมัน พอมันมั่นก็เอาด้วย เอามันเปียกๆก็มาอย่ามันแตก
หุ่นน่ะฝากน้ำ
ใส่แนนเปียกๆด้วย อย่ามันแตกเว้ย
บางใดขึ้นก่อนนี่
นี่เดี๋ยวใส่รวด เอ้ย
รับประกันควรออกดาก
มันก็เอียงครับแท้
หูช่างปิงเอียงครับ
เอียงครับเอียง
ช่างปิงว่าจอหูเอียง
ขี่ได้ มันบ่มีแนวอย่างนี้เนาะครับ บ่มีแนวจอหูน้ำคือเพิ่นไว้ มัดใส่ขาโตทะวันทังโดดเด่นมันบ่ซื้อบาดนี่ ว่าจะฮักก็ลองเบิ่งได้สิว่า
บ่มีร่างจอน้ำ
ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ เอาวัดจังไดบุเนาะ
แต่ว่าได้เบิ่งแบบก็สิไคอยู่
โอ้ยเฮ็ดยากมอง เจียดบังไฟเข้าไปซุบเขานะมันมันกึ่งสวยคือกล้วยนี่ ตลอดตลอด
ทางใต้ก็หมุนได้นำเดะบาดนี้
บังละลอยเป็นตะไคร้บ่ครับเนี่ย <laughs> ขายบังละลอยมีคนสิซื้อบ่ครับ
นี่ ช่างปอนว่าบั้งละร้อย
มันบังไฟบ่เก่งครับ
บังละรวยไปนี่เอาด้วยเดี๋ยวมันบ่เก่งก็เอาดิเนาะ
ลอย
บ่ได้ฮอดค่าขี้เกียจเอา บังละรวยไปนี่
ของช่างใดมื้อนั้น
อยู่ไส
ไอ้เอามา
อิหยัง
อยู่หนองแสง
จักว่าทางโคกสว่างมัน
คำสะอาด
โอ้บ่ คำสะอาดทางไหนล่ะบ่จัก
สว่างนี่
โอ้พู้น
อัดบังไฟอัดน้ำมือขึ้น
ทางอั่น ฟากมันใต้ลงไปพู้นแหม
เนี่ย
เอาลวดได้เดี๋ยวเห็ดเกาะมัน อ่า แตกก็จะแตกแห้งเด้อห่าง ขึ้นให้บ่เนาะครับ
เอา เพิ่นว่าเพิ่นสิซอดเองครับบ้างนี่
ว้าย ว่าว่าผู้ใดก็ได้
นิ่งกันแล้วครับ
นิ่งกันแล้วครับฮู้ฮู้วัดทง
โอ้ยมันไม่เสียบดิ
ตั้งเนี่ย
แต่งตัวแล้วครับ อ่ะรอลุ่นบาดจุดครับ
พ่อเราเนี่ย
ก็เอียงเด้อโอ้โหเอียงเด้อมาไก่เด้อ
หูเอียงนะครับ
ถอยเลยพี่น้องถอย
บอกว่าเจ้าที่เจ้าฐาน
ถอยบังไฟได้มันน้องคนนี่ถอยออก
<laughs>
เดี๋ยวรอติดตามกันพี่น้องครับ
โอ้อย่ามาแตกเด้อ
คุณครับ
อย่ามาแตกเด้อ
ซ่องบาวอีสานสามปอนี่ครับ
ครับผม
ไม่เอาเราไปเลย
ห่างหายไปโดนครับ โอ้ขึ้นนี่แล้วคุณ
สองนิ้วนั่นเอาขึ้นย่อยฮะ
เออ อ้วนเห็นว่ามันพ่อ ควรคือจังอยู่แถวนี้ ห้าง
คุณครับพี่น้อง
สิบกว่าโล
คุณ ทางคุณกับจูด้วยกันครับสองนิ้วครับ เห็นตะควน
บางนี่มันคือขึ้นมาสูงปานใด
โอ้ ละทางสว่างหมดแล้วครับ
อันนั้นมันคือปูด คือต่างกันครับเดี๋ยวเราบุเนาะ
ฮะ อันนี้ขึ้นไปแล้วเกี่ยวแล้วย่อยลงมาปั๊บเลย
เดินรับประทานบอก ก็เหยียบตา แม่ แม่ละไม่ตา แต่ความมัน ไม่ได้การ
เอารอชมครับ
มือถือเนี่ย มือถือจำไม่ได้เนี่ย
ครับ
โอ้ยอย่าง
ลองทอสีเหลืองครับ ขอให้โชคดีครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ว้าย
เออ
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยครับ เจิมฐานบังแรก <laughs> แตก
อยากที่เยอะคนนะโอ้ยควันไปดำสุดยอดเลย
นี่ครับสายดมควัน
ยอดเลย ดับครับดับ
บ่ผ่านบ่ผ่าน อย่าพาเฮ็ดนะครับไฟหูอย่างทุบทิ่มเลย
ทูเพชรมือข้อมือหัวเลยครับ
ลูกไฟหูอย่างทุบทิ่มนะครับ
มันก็สภาพสภาพ
แตกอีหลีป่ะ
เถียดเฮ็ดได้อีกด้วยเถียดเลย
สิเอาหางมันไหมอยู่
เอาหางแล้ว
เวลาไม่มีครับพี่น้องเป็นไงครับท่านพี่ความรู้สึก
แตกอีหลีแมน
หลังจาก
แตกกิลิ
ชุดไปแล้วเป็นอะไรเลยเนี่ย
โอ้ดังแน่นเลยครับ
เป็นอะไรครับอ่ะมาให้ฟังเนี่ย
เดี๋ยว
หางได้อยู่ครับเดี๋ยวเอาหางก่อน
เดี๋ยวแก้ครับ
บ่ได้ครับบ่ได้
เดี๋ยวแก้มือใหม่
แกมือไหม
หูเอียงบางไฟหูเอียงแนะนำนะครับจะมาจูดเลยหูเอียง
ไอ้รอติดตามบังต่อไป
เอาครับถ้าเบิ้ง
ติดตามที่ทางก่อน
บังของสร้างปอนครับ
ครับสี่สิบเป็นกว่าๆนะครับ
บางแรกครับบางแรกเลย
ครับการแบ่งของเล็กทางก่อนนะครับ
แต่งโตแล้วครับ ล่องบล็อกไม้
นี่ยอดนะครับไฟกิน
นี่
ร่องเฟืองแล้วก็เฟืองไทยครับ
ถือว่า
ไทยเพิ่นมาเปิดขึ้นไปไล่นะครับ
สี่เส้นครับ
เปิดที่เส้น แต่ว่าร่องเฟืองขึ้นไปไล่เติบครับทางก่อนมันจังคอมเมนต์ถามมันนะครับกันมันผ่าน
จะจะมึงคุยอะไรตีสักเดียว
บางเรื่องกูจักจะบ้างไดกันยินได้ก็ คิดว่าสิสุดยอดอยู่ดอก ว่ามันเพิ่นก็สร้างมันก็เฮ็ดคักอยู่ เอารอติดตามครับ
บล็อกคนพีมือนะครับ
สี่สี่สิบสามอ่ะ
บล็อกบล็อกที่หาอัดได้สี่สิบสามบ่บ่อัดขึ้นมาสูตรแปดมันนะ แปดปิดมัน
เอาครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ไปบ่นี่ ไปได้บ่ ไปลงเนี่ยไปทาง
อ๋อ
ทางต่างทางต่าง
<laughs> เหลือสีคำเลย
ว่า เอามันเห็นข้าง
เอาครับรอชมครับ ฮะเท่าไรก่อน
ปืนร้อยหกสิบปุ่นเนี่ย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบปุ่นอะไร
ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
เดี๋ยวนะครับขอบังเกอร์ก่อน
เข้าบังเกอร์ เอาพร้อมวะ
ครับครับ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
แตกคือกันครับ
บ่คือกันเนาะ
มองท่อนั่นล่ะ
เออ
อืมครับ
บ่ได้บ่ได้
โอ้ผู้ใดวะ
มันยึกขึ้นไปยังไง
ยึกอยู่
พอมันบ่ดีอีกแล้ว
จักเป็นตัวอย่างตาอย่างละ
ตายยังมาล่องมึง
พ่อไอ้ พ่อตาลงกินขี้ครับ เมื่อน่าจะแตกนะมันไฟไหม
ใส่หูตะเกาป่ะนี่
หูเก่าเหรอครับ หูเก่า
ก็เปลี่ยนอย่างนั้น
ผู้เก่าดิ ขนาดแม่งเฟื่องขึ้นมาสูงหนึ่ง ดับไฟครับสร้างปอน
เดี๋ยวครับรอบหน้าหาทอไม่มาอัดครับ
บ่ผ่าน โอ้
มันคือเป็นจังซี่วะเนาะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
รอบหน้าหาทอไม่ครับ
ต่อบ่ได้
เราคือ ไปแบบไหนคือปรับเหรอ
เออ เบิ่งสังเกตเบิ่งท่อมาอัดเวลาเขาอัดมันเป็นดอนๆคือมันสีสีกนี่ไหม มันเป็นขาวๆมันสีสีก
เครื่องสิบีออกนี่มาดิ
มันสีสีว่ะ โอ้เสียดาย
งามบ่จัง
เอ้ย
ตัดไปเบิดแล้วตัวนี้ หัวสู้ ตายตายคนจับซัดมาดิ
บ่บ่
เอ้า
บ่ประทับใจครับ
เอ้า
ประทับใจ
บ่ประทับใจ
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
เสียดาย เสียดาย
อู้เบิ่งกัน ห้อยอัน
มือหัวตกใส่ตกลง มือหัวลงมานี่ครับเมื่อกี้
พุ่นน่ะ
น้ำขี้เกียจฟด
พุ่นครับ
ฟดเลย
พอบ่ดี
ขี้เถ้า
นั่นออกนี่อีหลีเห็นบ่เนี่ย
อืมเอามันแตก
ห้อยขี้เถ้า
เออ พอบ่ดีครับพี่น้อง มันไฟก็แห้งน้ำเออแห้ง
เกียบแตกออกมานี่ ปูนปูนตัวนี้
ปุ่นแล้ว
ปูนครับปูน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ perfect เลย
อ่ะ สรุปนะครับ สร้างความทุกข์เนี่ย
สรุปเนี่ยครับ
บ่ไหว บ่ไหวคือกันครับพี่น้อง
เปลี่ยนคอครับ
ผมก็บ่รู้ว่าหยังคิดว่าท่อล่ะ
ท่อที่ที่เอามาน่ะมันมันมันเขียนอยู่ว่าท่อตาของอินซีนะครับตัวหนังสือสีดำท่อตาของอินซี
บ่ดีปานใดดอกครับ ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งบางแหลก อัดออกมามันเพิ่น โอ้กีกหน่อยๆนะ
มันเป็นห้อยคือจังท่อฉีกนะครับเป็นดอนๆขาวๆเป็นมอง
ผมก็ว่าบ่ได้เป็นหยังผมก็เลยเอา กาวฮ้อนกาวหยังอัดไว้กัน
ไฟสอดออกคันนี้ดี
ยาอันนี้ไว้อยู่ แต่ว่าอันนี้ก็แตกหม่องมันอ่ะอีหลีมันอยู่หม่องจูดพอดีบัดนี้ โอ้ ปรับเปลี่ยนใหม่พี่น้องคือเก่า ใจรักคือเก่า จวดดีคือเก่าพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามเมื่อเรากันพี่น้องครับ
ครับสำหรับที่นี่ก็บ่มีหยัง หลายนะครับ ไอ้สร้างปิ่งกับสร้างปอนว่าที่ เอามาทดลองอีกครับ ลองทอนะครับ จักเป็นทอหยังเพิ่นผู้ครับทอตา อิหยังว่าสิงดำสิงหยังเพิ่นนี่แหละครับ <laughs> กับทอสีเหลืองนะครับ ทอเดินสายไฟ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องค่ายตระกูลหอมให้นำเลยเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไกลกองครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ